สวัสดีครับ เอาเกมนี้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าสองเกมที่ผ่านมาไม่ <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ ผมเป็นผื่นก็ยังไม่หายเลยนะครับ เป็นผื่นหายากมากเลยนะผื่นเนี่ย คือปกติมันห้ามเกานะ มันทนไม่ได้เว้ย กูเกาจะเป็นแผลแล้วเนี่ย โอ้ อันตรายนะ เกาจนแสบหมดแล้วครับ ประเด็นอะ <laughs> ช่วงนี้เขาก็ขายของครับ ขายของค่อนข้างดี สนั่นหวั่นไหวเลย มันช่วงนี้ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ยนี่ ไหนๆก็ผมสีฟ้าได้ไหม เอ้ย ไม่ต้องสีฟ้านี่ก็เท่ดี เออ กับเปลี่ยนกับเปลี่ยน นี่หมวกก็อันนั้นได้ว่ะ เย้เคสวย หมวกนี่มันว้องแววเกิน อ่ะ มัน มันเปลี่ยนสีไม่ได้เหมือนกัน อืม อ๋อ เป็นผื่นยันคออะ มด ไม่ใช่ดิ ผึ ไอ้ ป้วง ไอ้ด้วงขนมั้ง ใช่ไหม ไอ้ด้วงขนน่ะ ไม่ใช่ด้วงขนดิอะไรวะ บ้งขนนะครับ ไอ้บ้งขนแม่งเล่นผมทีแม่งเกือบตายอ่ะ ตอนนี้ผมยังแสบเลยนะครับ คันมาก ตัวเดียวนะ ตัวเดียวคือมันมาไต่ที่คอเสื้อผมไง นะครับ มันลามไปถึงหมวก ไต่ที่หมวกผมเขาเนี่ย ผมเอาหมวกคาบไปที่บ่าไง ตัวเดียวจริงๆนะครับ เอาเพราะผมคัน คือมันไต่แล้วมันคันมาก มันไม่โดนคอผมเลยนะ เหมือนมันมีพลัง มี มันมีอะไรวะ มันมีพอสพิเศษหรืออะไรไม่รู้นะครับ ความสามารถ มันปล่อยขนหรืออะไรไม่รู้ครับ โดนคอผมมันเลยคัน เป็นแผล เป็นผื่นในคอผมเนี่ย โอ้ ปวดหมด แสบหมด คันหมด ไม่รู้จะลามหรือเปล่านะครับ โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย ใครที่ ใครที่เจอบ้งขนนะ พยายามหลีกเลี่ยงเลย คืออย่าเข้าไปใกล้มันเลยนะครับ ยังไงก็ได้ห้ามเข้าไปใกล้มันอะ อย่าให้มันโดนตัว อย่าให้มันโดนจุดที่มันแบบว่าบอบบางอะ โอ้ยเรียบร้อยเลย อย่างเช่นหลังคอผมนี่โดนแล้ว แม่งตัวเดียวจริงๆอะ เอากูเป็นผื่นสองวันยังไม่หายเลยเนี่ย เหี้ย แล้วมันก็ไต่ที่แขนผม มันทะลุ มันทะลุแขนเสื้อผมอะ คิดดูดิ เป็นผื่นหมดเลยอะตอนเนี้ย โอ้ จะไปหาหมอยังไม่ได้หาเลย มีงานมีคนมาจับผิดอีก โอ้ ตายตายตาย แล้ววันนี้กูจะทำอะไรวะเนี่ย พูดเลอะเทอะอยู่ได้เนี่ย มีที่ไหนที่เราไม่ค่อยเล่นเลยวะ ที่ที่เราไม่ค่อยไปเล่นเลยนะ คือที่ไหนเอ่ย โอ้คันหูเว้ย ขี้หูยังไม่ได้แคะเลย <laughs> ธุระเยอะจริงช่วงนี้ ธุระงาน นี่นี่ ตรงนี้เราไม่เคยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมาเล่นเท่าไหร่ เป็นประวัติศาสตร์หน่อย Merry Christmas and a fuck you and a fuck you เอากลางวันได้ไหม กูไม่ชอบกลางคืนว่ะ คือกูมองไม่เห็นหาอะไรอะสิประเด็นน่ะ เฮ้ย เรามี sniper อีดิส วันว่างๆ ในยามช่วงชนบท เฮ้ย ยิงไม่เข้าเหรอ ไอ้ปืนนี่เบาว่ะ อันนี้ใช่ไหม ต้องใช้บอมบาซูก้าทศวรรษ โอ้แย่ วันว่างๆในชุมชนบท มาแล้วล่ะไอ้น้องชาย เดี๋ยวมึงเจอของจริง เออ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 แม่งไอ้พื้น อยากรู้ว่าไอ้หาเรื่องพวกนี้เป็นยังไง มาดิ อยากรู้ว่าหาเรื่องพวกนี้เป็นยังไง แม่งแล้วมันตายยากเลยนะ เออกูเป็นอีมิกาเสะ กูกันระเบิดได้เหรอ เอาใหม่ดิ กันระเบิดได้มันแม่งไอ้เหี้ย <laughs> อะไรอ่ะเมื่อกี้มันกันระเบิดได้นี่นะ ใช่ไหม อยู่ไหนวะ เหมือนมันเป็นเป็นช่วงแปลงร่างมั้ง ตอนมันแปลงร่างแล้วมันกันระเบิดไม่ได้ มีกี่ตัวศัตรูกูเนี่ย ห้ามตายด้วย ห้ามตายบ่อยไปแล้วสิ อยู่โซนไหนวะ อยู่นั่น เรียบร้อย กูจะกวาดล้างพวกมึงให้หมด ไอ้สวะ โอ้มาเพิ่มมาเพิ่ม ต้องยิงจ่อๆค่อยตาย ไม่ตายว่ะ เออโดนลูกหลง อยู่ไหนวะ หมดแล้วเหรอ อ่อนจังวะไอ้หน้าหมา ไม่ยังขายไม่จบอีกเหรอวะเนี่ย สี่โลห้าสิบ สองโล ไอ้สองโลห้าสิบ สี่โลห้าสิบ สี่โลร้อย สี่โลร้อย <laughs> ใช้ได้วะ ห้า สองโลห้าสิบ สองโลห้าสิบ สี่โลร้อย สี่โลร้อย มันเข้าไปยังไงวะ กูลืมแล้ว เข้าได้หรือเปล่าไอ้บ้านหลังนี้ เข้าได้แต่ไม่มีหาอะไรเลย เดี๋ยวนะ เอ้ย ผมรู้ว่ามันจะมีหลายตัวกว่านี้ ทำลายบ้านเมืองมันจบคือไม่มีหาอะไรเลยนี่หว่า หรือว่ามันจะมีอะไรเยอะเทอะเทอะเยอะแยะกว่านี้ไม่มี สี่ร้อย สี่ร้อย เอ้า เลดี้เฟนตายไปแล้ว ไม่จบอย่างนี้เลยว่ะ ไม่มีที่อะไรมาต่อเลย ห้าสิบ สี่ร้อย ทำลายเจเลดี้ เฮ้อ เฮ้อ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว สองโลห้าสิบ สี่โลห้าสิบ สี่โลร้อย สี่โลร้อย วัด อเมริกา อเมริกาโน เจ ไม่จริง เจเป็นผีหัวขาดมาแล้ว แล้วทำไมมึงแยกร่างได้วะ เฮ้ย แปลกๆว่ะเหี้ย ดูมันทำมาดิ ควายอะไรแยกร่างได้ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย โคตรหลอน เฮ้ย เจ๊ สติดีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กูอุ้ม อุ้มผี เหี้ย กอดกับผี กอดกับผี เมื่อผีไม่ลืมเธอ เออ ไออีนั่นอยู่ไหนวะ เฮ้ย ตามมา ตามมา เฮ้ย เดี๋ยวกูลองหันหลังดิ อ๋อ คิดไปเอง กูรู้ว่ามันหายตัวตามกูมาได้ไม่ใช่ เหี้ยโคตรหลอนเลย ไอ้หนู ไอ้หนู ทำไมเจ้าถึงไม่ต่อต้าน ไอ้หนู ทำไมเจ้าถึงแปลงร่างล่ะ แปลงร่างสิ ไอ้เด็กเหี้ย ผีหัวขาดตามกูมาช่วยด้วย คืออะไรกัดคอกูเหี้ย เออ โอ้ย ขออภัยนะครับ นะมีรถไฟเย็นฉี โอ้กูฟงไฟทำไมเอง โอ้ คันเว้ย เอกสมายเอไซ เฮ้ย เดี๋ยว เอออ่ะ บักกะดา นี่เจ้าทำร้ายข้าทำไม อาจารย์ ไม่ ผีหัวขาดของข้า ผีหัวขาดของข้า เจ้าเท่านั้น ชิบหายแล้ว ไม่มีเงิน ซูเปอร์ฮีโร่มาแล้ว สวัสดี โอ้ย วางมาลงนี่เด็กเป็ด ซูเปอร์ฮีโร่ ไม่ใช่มึงไอ้เป็ด ลงไป ใจเย็นก่อนผีหัวขาด มานี่ เออ กูจะทำอะไรวะ กูจะทำอะไรกับมันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ก็นึกไม่ออก นึกไม่ออก อืม กูทำอะไรกับมึงอะ ลืมว่ะ เป็นผีที่น่ากลัวมาก อ๋อ จริงด้วยสิ ไปกินขนมก่อน มานี่ สวัสดีน้องชาย อยู่ไหนวะ เอามาให้กู ปึ๊บ เอาไอ้นี่ไปไกลๆก่อนดิ รำคาญว่ะ โอเค I love you หาเลยล่ะ ห่วย เอานี่ไป กินเร็ว นั่นแหละเจ๋ง ลองจูบกับผีดิ กอดกอด อ่า กอดแต่ว่าดี จูบดิจูบ จูบ <laughs> เออ เฮ้ย อยู่กับผี ผีหัวขาด ว้าย น่ากลัวจังเลยอีดอก สีขาวด้วย เย็ดเข้ อย่างสุด สุดกว่ากูอีก ไหนผีลองเปลี่ยนชุดดิ เอาเปลี่ยนไม่ได้เหรอ เอาทำไมเปลี่ยนไม่ได้วะเหี้ยอะไรเนี่ย เอาทำไมใส่ปากเป็ดได้ ใส่แว่นตาก็ได้เย็ดเข้ เย็ดแหม ใส่หมวกก็ยังได้คราวเนี้ย แล้วกูไม่ใส่ชุดไม่ได้วะไอ้เหี้ย <laughs> I love you I love you so much I ก็ love you เหมือนกัน ปากเป็ดพิฆาตคาด บ๊ายบายพ่อง เฮ้ย มึงจะไปไหน เหี้ย เดี๋ยว ไม่จริงนะ อย่าหนีกู ทำไมต้องหนีข้าด้วย เออ ผีปากเป็ด โอเคพอนะคุณผู้ชม ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้เราก็ได้ผีไปตัวหนึ่ง แล้วตัวเอกกูทำอะไรอยู่ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย วัดมึงเข้ามาในเย่ไงวะ ไปเรื่อยแล้ว <laughs> มึงเดินใต้นี่เลย โอ้ยังสุด โอเค ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ